ครับ กับผมชื่อคุณครูสมัครจันตาเงินนะครับมาจากโรงเรียนป่าแป๋วิทยานะครับ ผลงานนะครับ Best Practice นะครับการจัดการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น นะครับ เพื่อเสริมสร้างนะครับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการสร้างจิตสำนึก นะครับการสร้างจิตสำนึกภูมิปัญญาท้องถิ่นชาเมี่ยงหน่วยการเรียนรู้ ชาชงม่อนนางเกต รายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับในเรื่องของ นะครับ การต่อยอดงานนะครับ ผลงานตรงนี้นะครับสืบเนื่องมาจากโรงเรียนป่าแป๋วิทยานะครับเป็นโรงเรียน สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนนะครับซึ่งมีการดำเนินงานตั้งแต่ปี 2553 เป็นต้นมานะครับ จบจนถึงนะครับ ในปีนี้นะครับ ซึ่งโรงเรียนนะครับก็ได้นำเสนอผลงานนะครับในเกี่ยวกับของโรงเรียนงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนนะครับสนองงานนะครับ แล้วพัฒนางานนะครับมาเป็นหลักสูตรนะครับหลักสูตรสถานศึกษาภูมิปัญญาชาเมี่ยงนะครับ ผลงานนะครับภูมิปัญญาชาเมี่ยงนะครับก็ได้ทำหน่วยนะครับการจัดการเรียนรู้ชาชงม่อนนางเกตนะครับซึ่งมีเนื้อหาสาระทั้งหมดนะครับ9แผนการเรียนรู้นะครับสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับ การจัดการการเรียนรู้นะครับ เราจะมุ่งเน้นในเรื่องของวิชาการนะครับ มุ่งเน้นทักษะอาชีพนะครับและมุ่งเน้นสร้างจิตสำนึกของภูมิปัญญานะครับชาเมี่ยงนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ในการปฏิบัติงานนะครับ นักเรียนได้มีโอกาสนะครับเรียนรู้นะครับภาคทฤษฎีนะครับในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ทั้ง9หน่วยนะครับ แล้วก็ได้ลงมือปฏิบัตินะครับกับภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะภูมิปัญญาชาชงม่อนนางเกตนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มแม่บ้านนะครับ ให้มาเผยแพร่ นะครับงาน แล้วก็มาสอนให้นักเรียนนะครับ ได้ต่อยอดงานนะครับภูมิปัญญาชาชงนะครับ ในส่วนที่3ก็คือเป็นการสร้างจิตสำนึกนะครับ ของการอนุรักษ์ภูมิปัญญาชาเมี่ยงก็คือเมี่ยงนะครับ ของป่าแป๋วิทยาก็คือเป็นน้ำหล่อเลี้ยงของชนรุ่นเก่านะครับจนมาถึงรุ่นปัจจุบันนะครับแต่ตอนนี้ในเรื่องของการอนุรักษ์มันเริ่มหายไปเนื่องจากเมี่ยงเนี่ยตลาดนะครับในเรื่องของการตลาดอะไรต่างๆนะครับ ก็มีแคบลงนะครับแล้วชุมชนก็หันไปปลูก ส้มปลูก กาแฟนะครับทำให้ตอนนี้นะครับทางโรงเรียนกับมหาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้จับมือกันนะครับในการ อนุรักษ์นะครับเมี่ยงนะครับ เมี่ยงนะครับที่ปลูกใน ในชุมชนป่าแป๋ก็คือเมี่ยงพันธุ์อาสัมนะครับ ซึ่งแต่เดิมนะครับ แต่เดิมชุมชนนะครับมีการนำผลิตภัณฑ์ที่เป็นเมี่ยงที่เป็นเมี่ยงอมนะครับ มาทำให้และจะจัดจำหน่ายให้กับชุมชนต่างๆนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ได้มีการพัฒนาแปรรูปแบบนะครับ ในเรื่องของการทำชาชงนะครับ ซึ่งนักเรียนชั้นม.3 ก็ได้เรียนรู้กับภูมิปัญญานะครับจนสามารถปฏิบัติงานได้นะครับ ปฏิบัติงาน และนำผลงานมาต่อยอดนะครับ ทำให้เป็นผลงานของโรงเรียนป่าแป๋วิทยานะครับ ผลที่ได้นะครับจากการ นะครับเรียนรู้ของหน่วยการเรียนรู้ชาชงม่อนนางเกตนะครับ นักเรียนนะครับ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ในรายวิชาการงานอาชีพที่ดีขึ้นนะครับ 2. นักเรียนมีการพัฒนาทักษะอาชีพนะครับ สามารถนำกระบวนการปฏิบัตินะครับ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ ไปทำเป็นรายได้เสริมระหว่างเรียน และสามารถนำไปประกอบอาชีพนะครับ ในอนาคตได้นะครับ และ 3 นักเรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์นะครับ พันไม้ท้องถิ่นในโรงเรียนนะครับ หรือว่าพันไม้ในชุมชนที่หายากครับ โดยป่าแป๋วิทยาจะมีอยู่2โรงเรียนป่าแป๋จะอนุรักษ์พันไม้ที่หายากอยู่2ชนิดก็คือ 1 มะกิ้งนะครับ 2 ชาเมี่ยงพันธุ์อัสสัมนะครับ สุดท้ายนะครับ ในความคาดหวังของ นะคุณครูและความคาดหวังของชุมชน ความคาดหวังของนักเรียนนะครับ นักเรียนป่าแป๋เราไม่เก่งนะครับ แต่นักเรียนอยากจะเก่งนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องนะครับ มีการเรียนรู้ในเรื่องของวิชาการนะครับ สามารถไปต่อยอดในการเรียนต่อในระดับสูงๆได้นะครับ 2 นักเรียนต้องเป็นคนดีนะครับ มีคุณธรรม มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์นะครับ ภูมิปัญญาชาเมี่ยงนะครับ และ 3 นักเรียนต้องมีความสุข มีทักษะอาชีพ มีงานทำนะครับ จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ และมีความสุขในชีวิตครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับผม